มาค่ะเมื่อเราให้อาหารนะคะอาหารหลักไปแล้วก็มีกล้วยกับมะละกอนะคะอาหารหลักของที่ฟาร์มเราจะเป็นกล้วยสุกมะละกอสุกนะคะแล้วก็เราก็จะมีอาหารเสริมให้กับนกที่ฟาร์มด้วยนะคะอันนี้สำคัญไหมก็สำคัญในระดับหนึ่งเลยนะคะเพราะอาหารเสริมของเราสูตรนี้ตัวนี้นะคะที่เราไว้วางใจและก็ให้กับลูกๆของเรานะคะ เราก็จะใส่ให้ พอดีนะคะพี่ๆ คนที่สั่งไปนะคะก็อย่าลืมนะคะถ้าจะให้นกแข็งแรงดีพี่ๆต้องเอาให้เขาด้วยถ้าพี่สั่งไปแล้วนะคะไปวางไว้นะคะไม่เอาให้นกกินนะคะนกเอ๊ะทำไมนกไม่แข็งแรงสักทีกระต่ายบอกว่าสั่งไปแล้วจะทำให้นกแข็งแรงสุขภาพดีไข่ดกกดีปีเก่งเอา ไปแล้วก็ไปวางไว้บนหัวนอนนะคะไม่ได้เอาให้นกกินแล้วก็รอนะคะนกไม่แข็งแรงได้นะคะพี่ๆเพราะว่าการที่นกจะแข็งแรงได้พี่ๆจะต้องจัดสรรให้เขานะคะเพราะเขาไม่สามารถเดินมากินเองได้นะคะพี่ๆต้องเอาใส่หากระป๋องไว้เลยนะคะของเราจะมี อาหารหลักนี่กระป๋องนี้จะเป็นอาหารหลักแล้วก็เป็นอาหารเสริมนะคะก็คือตัวนี้นะคะที่ฟาร์มเราไว้วางใจแล้วก็อาหารเสริมจะมี2อย่างนะคะเราก็จะจัดสรรให้กับเด็กๆของเราก็จะมีหนอนมีอาหารเสริมแล้วก็อาหารหลักก็คือกล้วยกับมะละกอนะคะสำหรับใครที่อยากให้นกที่บ้านแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะลองจัดตัวนี้ไปกินนะคะตัวนี้ที่ฟาร์มเราไว้วางใจยี่ห้อนี้นะคะเพราะว่ามันช่วยให้นกพ่อแม่พันธุ์แข็งแรงดีแล้วก็นกแข่งกินได้พ่อแม่พันธุ์กินดีนะคะแล้วก็สำหรับ พี่ๆที่เลี้ยงนกนะคะทำยังไงนกถึงแข็งแรงและสวยงามนะคะพี่ๆใส่ใจดูแลเขานะคะเพราะว่าเขาจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตและก็ต้องการคนเลี้ยงดูดูแลนั่นเองนะคะพี่ๆก็แค่ใส่อาหารใส่ใจอย่างเดียวไม่ได้นะคะพี่ๆต้องใส่อาหารใส่น้ำใส่ เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนน้ำให้เขาทุกวันนะคะถ้าพี่ใส่ใจอย่างเดียวแต่พี่ไม่ให้อะไรเลยนะคะก็นกก็จะเศร้าเหงาแห้งเช่นกันนะคะแล้วก็ฟาร์มเรานะคะตอนนี้ใครที่อันนี้เป็น มาบอกข่าวดีนะคะ ฟาร์มเรานะคะจะไปจัดบูธที่เมืองทองธานี Impact เมืองทองธานีนะคะร่วมกับมหกรรมสัตว์เลี้ยงผู้น่ารัก แล้วเจอกันนะคะที่นั่นก็จะมีสัตว์เลี้ยงมากมายให้พี่ๆได้ชมกันเลยเดินกันให้จุใจเดินกันให้แบบว่าเพลิดเพลินแล้วก็สำหรับใครที่ไปนะคะพาลูกๆพาอาคุณภรรยาไปเดินช้อปปิ้งดูสัตว์เลี้ยงผู้น่ารักได้เลยนะคะในวันที่ 25 งานเขาจะมีตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 28 นะคะพี่ๆถ้าใครแบบว่าว่างๆนะคะพี่ๆไปเดินชมกันได้นะคะแล้วก็ฟาร์มคุณหนองจะมีจัดบูธนกหัวจุกแฟนซีที่นั่นด้วยนะคะพี่ๆแล้วเจอกันกับกระต่ายนะคะ วันนี้ก็จะทำงานแบบมีความสุขแล้วก็ทำทุกๆวันให้มีความสุขที่สุดโอเค